สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อชฟันธงและเราอยู่กันที่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอล 5 คู่เราจะไปกันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง 5 คู่นะครับก็จะเป็นในรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นะครับซึ่งนัดนี้ก็จะเป็นนัดที่ 2 ของทั้ง 5 คู่นะครับแน่นอนครับทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้าง เพื่อนๆที่รอฟังเนี่ยจะกดตามหรือว่ารอกดสวนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่แรกครับก็จะเป็นศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกในรอบที่ 3 เลกที่ 2 จะเป็นคู่ระหว่างโบโดกิมจากนอร์เวย์นะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจาเกโลเนียจากโปแลนด์คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาดิโอนเมสกี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านโบโดกิมนะฮะต่อที่ราคา 1 ลูกบางสำนักก็เป็นโบโดกิมต่อที่ราคาครึ่งกับลูก แล้วก็ดูเหมือนว่าบางสำนักในราคาจะไหลไปที่โบโดกิมต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านโบโดกิมต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งโบโดกิมนะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.92 ถ้าเราไปลองฝั่งจากเกโลเนียราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 เรทเปิดมาราคาค่อนข้างจะแพงนะครับถ้าเราไปดูผลงานของทั้ง 2 ทีมในเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นโบโดกิมนะเอาชนะจากเกโลเนียไปด้วยสกอร์1-0นะครับก็นัดนี้เนี่ยโบโดกิมทำผลงานได้ดีกว่าส่วนฟอร์มการเล่นนะ5นัดหลังสุดโบโดกิมชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โบโดกิมเสมอกับไวกิ้งมาด้วยสกอร์1-1ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับจากเกโลเนียนะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ชนะมา4แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่จากเกโลเนียเปิดบ้านแพ้กับโบโดกิมเนี่ยฮะแพ้ไปด้วยสกอร์1-0นะครับถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานและมาตรฐานของทั้ง 2 ทีมต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้โบโดกิมดูเหนือกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างจากเกโลเนียค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับจากเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นโบโดกิมนะ ครองเกมแล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่าและบวกกับเกมนี้ในทีมเยือนอย่างเจเกโลเนียนะต้องเปิดเกมรุกสถานเดียวเพื่อที่จะเอาชนะเป็นอย่างน้อยให้ได้นะครับผมมองว่าเกมนี้นะครับรูปเกมเนี่ยจะไปเข้าทางเจ้าบ้านอย่างโบโดกิมนะเนื่องจาก 1 ประตูจากเกมแรกเนี่ยมันสร้างความได้เปรียบค่อนข้างเยอะเกมนี้เล่นในบ้านของโบโดกิมซึ่งโบโดกิมเองก็มีเกมการเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะจาก4เกมในบ้านนะครับโบโดกิมชนะมา4เกมรวดในทุกรายการนะครับแล้วก็จาก4เกมในบ้านเนี่ยนะโบโดกิมยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง17ลูกนะฮะแล้วก็เสียไปเพียงแค่4ประตูเพียงเท่านั้นฉะนั้นเกมนี้เรทเปิดนะฉะนั้นเกมนี้เรทเปิดมาเป็นโบโดกิมต่อที่ราคาลูกครึ่งเกมนี้ผมมองว่าจะเป็นโบโดกิมนะจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งส่วนจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองไหมเนี่ยต้องลุ้นกันหน่อยแต่ลึกๆแล้วผมมองว่าวันนี้โบโดกิมจะยิงทะลุเป้าเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 เลกที่ 2 ก็จะเป็นคู่ระหว่าง FC ทเวนเต้จากฮอลแลนด์นะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรียคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเดอะโกรสเวสเต้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับถ้าเราไปวางฝั่งเจ้าบ้านอย่างทเวนเต้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.80 ถ้าเราไปวางฝั่งทีมอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 เรทเปิดมานะเป็นราคาเสมอถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะสำหรับคู่นี้นะครับส่วนผลงานภาพรวมบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมทเวนเต้นะเล่นเกมลีกฮอลแลนด์ไปแล้ว 1 เกมนะฮะก็ชนะมานะเก็บไป 3 แต้มนะครับส่วนฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กเล่นเกมลีกมาแล้ว 2 เกมชนะมา 2 เกมรวดเก็บ 6 คะแนนเต็มส่วนผลงานในนัดที่แล้วนะก็เป็นเรดบูลซัลซ์บวร์กนะฮะเอาชนะเทเวนเต้ไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะภาพรวมนะฮะเทเวนเต้เจ้าบ้านภาพรวมฟอร์มการเล่นนะชนะมา1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เทเวนเต้บุกไปเอาชนะ NEC ไนเมเกนมาได้ด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเรดบูลซัลซ์บวร์กฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเรดบูลซัลซ์บวร์กในรอบ 5 เกมนี้เนี่ยชนะมา 5 เกมรวดเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรดบูลซัลซ์บวร์กเปิดบ้านเอาชนะ FC เบลไวลิ้นไปได้ด้วยสกอร์5-1นะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยทั้ง 2 ทีมนะฟอร์มของฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างจะโหดจริงๆนะครับจาก 5 เกมนะเรดบูลซัลซ์บวร์กทำกำไรได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวเทียบกับฝั่งเทเวนเต้เนี่ยถ้าวัดผลจาก 3 เกมนะครับเทเวนเต้ทำเงินได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นเองนะครับอย่างที่บอกครับฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กนะมีเกมทางการขึ้นมาแล้ว 4 เกมนะความฟิตของนักเตะเนี่ยผมมองว่ายังคงดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างเทเวนเต้ที่มีเกมทางการผ่านไป 2 เกมเพียงเท่านั้นบวกกับในเกมที่แล้วนะครับก็ต้องยอมรับได้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยฝั่งเทเวนเต้มีรูปเกมที่เป็นรองนะเนื่องจากเกมที่แล้วเนี่ยเรดบูลซัลซ์บวร์กมีโอกาสยิงถึง 15 ครั้งเข้ากรอบ 4 นะส่วนเทเวนเต้เนี่ยยิงได้ 6 ครั้งเข้ากรอบแค่ 2 เพียงเท่านั้นแล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะเป็นเรดบูลซัลซ์บวร์กมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ 65% เรียกได้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยเรดบูลซัลซ์บวร์กดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับฉะนั้นเรทเปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอผมมองว่าฝั่งทีมเยือนอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กวันนี้จะไม่แพ้ออกไปนะอย่างน้อยๆเนี่ยจะยันเสมอได้แต่ถึงกระนั้นแล้วผมอ่านว่าวันนี้เรดบูลซัลซ์บวร์กมีดีพอนะฮะที่จะบุกมาย้ำชัยที่จะบุกมาเฉือนชนะได้อีกครั้งหนึ่งฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 เลกที่ 2 จะเป็นคู่ระหว่างเฟเนร์บาห์เช่จากตุรกีนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลจากฝรั่งเศสคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอูเคอร์สตาดิมูเฟเนร์บาห์เช่จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเฟเนร์บาห์เช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เฟเนร์บาห์เช่เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเฟเนร์บาห์เช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.83 ถ้าเราไปลองฝั่งลีลนะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 6.01 เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อถ้าเทียบกันจากเกมที่แล้วนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเกมที่แล้วเนี่ยลีลล์ทำผลงานได้ดีกว่า ซึ่งเกมที่แล้วนะฮะลีลล์เอาชนะเฟเนร์บาเช่ไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนภาพรวมของ Head to Head 3 นัดหลังสุดนะฮะเฟเนร์บาเช่ไม่เคยเอาชนะลีลล์ด้วยเลยเสมอกันไป 1 ครั้งแล้วก็เป็นลีลล์เอาชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะ5 นัดหลังสุดในทุกรายการเฟเนร์บาเช่ชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเนร์บาเช่เล่นเกมลีกเปิดบ้านเอาชนะอาดาน่าไปได้ด้วยสกอร์1-0ส่วนฝั่งทีมเยือนครับลีลล์ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดลีลล์ชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลีลล์นะฮะเอาชนะเฟเนร์บาเช่ไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับเทียบกันในแง่ของมาตรฐานผมมองว่าทั้ง 2 ทีมนะมาตรฐานไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเฟเนร์บาเช่ก็ได้กุนซือคนใหม่อย่างโชเซ่มูรินโญ่นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เฟเนร์บาเช่ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่าเกมนี้มูรินโญ่เคี่ยวแน่นอนบวกกับตัวทีเด็ดเกมรุกอย่างดูซานทาดิตอีฟานซานคาวิซี่แล้วก็อลองแซงแม็กซิแมงนะฮะก็ถือว่า3 key man เกมรุกวันนี้อยู่กันครบเทียบกันกับฝั่งลีลล์นะที่ลีลล์นี่ฮะเสียเลนี่โยโรไปให้กับแมนยูนะเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของทีมก็ถือว่าเป็น key man กำลังหลักของลีลล์ในฤดูกาลที่แล้ว วันนี้ครับลีลล์ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการยืนนะบวกกับ 3 ตัวรุกอย่างเดียโก้ซานโตสเลมี่กาเบล่าแล้วก็ฮาคอนฮาโนสันนะฮะถือว่าเป็น3 key man เกมรุกเป็นตัวปั้นเกมโดยที่จะมีโจทานวิดเป็นตัวจบสกอร์นะถ้าเรามองจากเกมที่แล้วนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเฟเนร์บาเช่นะโดนยิงนาทีบาปจากเกมที่แล้วทำให้ลีลล์เอาชนะเฟเนร์บาเช่ไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับเรียกได้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยประตูช่วงท้ายเกมก็เปลี่ยนเป็นทำให้ลีลล์นะได้เปรียบจากเกมแรกนะครับส่วนรูปเกมในเกมที่แล้วนะครับก็เป็นลีลล์นะมีโอกาสยิงได้มากกว่านะลีลล์ยิงได้ 16 ครั้งเข้ากรอบ6ฮะเปลี่ยนเป็น 2 ประตูส่วนฝั่งเฟเนร์บาเช่ยิงได้ 9 เข้ากรอบ 5 เปลี่ยนเป็น 1 ประตูนะแล้วก็การครองบอลลีลล์ดูดีกว่าเล็กน้อยเกมนี้เฟเนร์บาเช่ได้กลับมาเล่นในบ้านผมมองว่ารูปเกมจะแตกต่างจากเกมที่แล้วแน่นอนเกมนี้เฟเนร์บาเช่เปิดเกมรุกบุกใส่ทีมเยือนแน่นอนนะครับบวกกับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเฟเนร์บาเช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะเล่นในบ้านได้ดีเรทเปิดมาเป็นเฟเนร์บาเช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกเกมนี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเฟเนร์บาเช่คาดว่าวันนี้เฟเนร์บาเช่จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 เลกที่ 2 ก็จะเป็นคู่ระหว่าง PAOK จากกรีซนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมัลโม่คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาโดดุมบาสจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่าง PAOK ต่อที่ราคาครึ่งลูกก่อนที่ทุกๆสำนักจะเป็นเจ้าบ้านอย่าง PAOK ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาไหลลงนะราคาคู่นี้ก็ไหลมาที่ PAOK เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่ง PAOK ราคาน้ำเจอที่ 1.86 ถ้าเราไปลองฝั่งมัลโม่ราคาน้ำเจอที่ 1.98 เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะฮะก็ผลงานที่ผ่านมาจากเกมที่แล้วนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเสมอกันไปด้วยสกอร์2-2นะก็ถือว่าเป็นการเสมอกันแบบสุดมันจริงๆนะครับส่วนภาพรวมฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในทุกรายการ PAOK ชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ PAOK นะเสมอกับมัลโม่นี่นะไปด้วยสกอร์2-2ส่วนฝั่งทีมเยือนครับมัลโม่ฟอร์ม5นัดหลังสุดมัลโม่ชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มัลโม่นะฮะบุกไปเอาชนะฮัมสัตมาได้ด้วยสกอร์1-0จากภาพรวมนะทั้ง2ทีมถือว่าเป็น2ทีมที่ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าเกมที่แล้วนะฮะมัลโม่จะเก็บชัยชนะไม่ได้นะเกมนี้มัลโม่ต้องมาเยือนฝั่ง PAOK บ้างฮะผมมองว่ารูปเกมวันนี้น่าจะเล่นกันแบบรัดกุมไว้ก่อนเนื่องจากผลเกมแรกเนี่ยเป็นผลเกมที่เสมอทำให้ทั้ง2ทีมนะจะเล่นกันแบบระมัดระวังหลังบ้านนะแต่ถึงกระนั้นครับด้วยความที่ทั้ง2ทีมนะฮะมีเกมรุกค่อนข้างจะโอเคอยู่เกมนี้ผมมองว่าจะตัดสินกันใน90นาทีนะครับส่วนมาตรฐานของทั้ง2ทีมส่วนตัวผมมองไปที่มัลโม่นะที่ ยังคงดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับชนะเกมนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่น่าจะอึดอัดนะฮะและคาดว่าวันนี้เนี่ยมัลโม่ทีมเยือนน่าจะเอาอยู่เนื่องจากเกมที่แล้วนะก็เป็นฝั่งมัลโม่นี่แหละขึ้นนำฝั่ง PAOK ไป2ครั้งแต่กลับกลายว่าเป็น PAOK นะไล่ตามตีเสมอทั้ง2ครั้งและเกมนี้คาดว่าจะเป็นมัลโม่นะฮะจะบุกมายันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมัลโม่จะเอาอยู่ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในรอบที่ 3 เลกที่ 2 จะเป็นคู่ระหว่างกลาสโกเรนเจอร์นะฮะจากสกอตแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดินาโมเคียฟจากยูเครนนะฮะคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามแฮมเดนพาร์คจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูก ราคาณตอนนี้นะก็ยังอยู่ที่เรนเจอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเรนเจอร์ราคาน้ำเจอที่ 2.03 ถ้าเราไปลองฝั่งดินาโมเคียฟราคาน้ำเจอที่ 1.81 นะครับเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์เป็นฝ่ายต่อถ้าเทียบจากผลงานในเกมที่แล้วนะเรนเจอร์กับดินาโมเคียฟเนี่ยก็เสมอกันไปด้วยสกอร์1-1ครับส่วนผลงานในลีกฮะทั้ง2ทีมก็เริ่มเตะในลีกกันแล้วนะครับเรนเจอร์นะฮะแข่งไปแล้ว2นัดชนะ1แล้วก็เสมอไป1มีอยู่4คะแนนส่วนฝั่งดินาโมเคียฟแข่งไปแล้ว1นัดในลีกนะก็เก็บ3แต้มแรกมาได้ส่วนฟอร์มการเล่นนะ5นัดหลังสุดในทุกรายการกลาสโกเรนเจอร์ชนะมา1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กลาสโกเรนเจอร์เปิดบ้านเอาชนะมาเทเวลไปได้ด้วยสกอร์2-1ส่วนฝั่งทีมเยือนครับดินาโมเคียฟ5นัดหลังสุดในทุกรายการชนะมา3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เคียฟนะบุกไปเอาชนะเวเลสมาได้ด้วยสกอร์2-1ถ้าเทียบกันในของผลงานนะฮะฝั่งเคียฟเนี่ยผลงานค่อนข้างจะดูดีกว่าเคียฟไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดต่อกันแล้วก็ชนะมาถึง3เกมเลยนะส่วนฝั่งเรนเจอร์ไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดต่อเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรนเจอร์เนี่ยมีเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เสมอไปถึง3เกมซึ่งถ้ามองถึงมาตรฐานของทั้ง2ทีมผมมองว่าวันนี้เนี่ยมาตรฐานก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะแต่ว่าจะเป็นดินาโมเคียฟดูดีกว่าเล็กน้อยถึงกระนั้นครับจากผลงานในเกมแรกที่เสมอกันมา 1-1 นะจะเห็นได้ชัดเลยว่า รูปแบบในเกมแรกทั้ง 2 ทีมถือว่าค่อนข้างจะสูสีกัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะอยู่ที่ 50%นะครับแล้วก็โอกาสยิงเนี่ยเท่ากันเลยนะ ฝั่งดินาโมเคียฟยิงได้ 8 ครั้งนะฮะเข้ากรอบไป 4 ส่วนฝั่งเรนเจอร์ยิงได้ 8 เข้ากรอบไป 7 ซึ่งเกมที่แล้วนะต้องยอมรับเลยว่า เป็นฝั่งเรนเจอร์ไล่ตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะฮะก็เป็นประตูได้จากนาทีบาปอีกแล้วนะครับเรนเจอร์เนี่ยก็รอดตายมาอย่างหวิดจากเกมที่แล้ว ซึ่งเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเคียฟจะได้เป็นเจ้าบ้านแต่เกมที่แล้วนะดินาโมเคียฟก็ไม่ได้เล่นในบ้านนะครับเนื่องจากฝั่งยูเครนเนี่ยยังคงมีภาวะสงครามอยู่ทำให้ดินาโมเคียฟนะต้องไปเตะที่ประเทศโปแลนด์จากจุดนี้ผมก็มองว่าเกมนี้เคียฟมาเยือนก็ไม่ส่งผลสักเท่าไหร่นะฉะนั้นครับเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์เป็นฝ่ายตอบผมมองว่าวันนี้ดินาโมเคียฟจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เคียฟน่าจะเอาอยู่เนื่องจากดินาโมเคียฟผลงานในเกมแรกก็ถือว่าทำได้ดีเกมนี้ผมอ่านว่าอย่างน้อยๆดินาโมเคียฟจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับโบโด กลิมท์กับจาเกโลเนียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโบโด กลิมท์ต่อที่ราคาลูกกบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โบโด กลิมท์คู่ที่2ครับทเวนเต้กับเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กคู่ที่3เฟเนร์บาห์เช่กับลีลล์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเฟเนร์บาห์เช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เฟเนร์บาห์เช่คู่ที่4ครับ PAOK ซานิกากับมัลโม่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่าง PAOK ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่มัลโม่และคู่ที่5กลาสโกเรนเจอร์กับดินาโมเคียฟคู่นี้เรทเปิดมาเป็นกลาสโกเรนเจอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ดินาโมเคียฟ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเน็ตน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ